สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ย่านรามอินทราค่ะคุณผู้ชม กับโครงการ RK Park รามอินทราสองนะคะ ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือว่าสถานีรถไฟฟ้านะคะ อยู่ใกล้กับสถานีคันนายาวค่ะ แล้วก็ยังมีแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อาทิเช่น ห้างสรรพสินค้าเดอะพรอมนาดนะคะ แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ รวมไปถึงนะคะยังอยู่ใกล้กับซาฟารีเวิลด์อีกด้วย นอกจากนั้นค่ะภายในโครงการนะคะ ก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกนะคะ ด้วยระบบ Easy Card ค่ะ แล้วก็ด้านในโครงการเนี่ยยังมีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีสนามเด็กเล่นนะคะ รวมถึงคลับเฮาส์สระว่ายน้ำด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ สองแปดสองทับหนึ่งห้าสาม ค่ะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ ตารางวาค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ด้านหน้าเนี่ยจอดรถได้ประมาณ สอง คันนะคะ ส่วนด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยค่ะ บริเวณด้านหน้าของโซนตัวบ้านนะคะ ก็จะสามารถจัดวางค่ะ เป็นห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นได้ วางเป็นโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ ทางฝั่งตรงข้าม ตู้โชว์ ตู้เก็บของต่างๆค่ะ เดินลึกขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถวางนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วย และสำหรับชั้นล่างของตัวบ้านค่ะ จะมีห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้องนะคะ กั้นด้วยประตูบานสไลด์ค่ะ เป็นประตูกระจกค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้ ห้องทำงาน ห้องดูหนังนะคะ หรือว่าบ้านใดเนี่ยที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุค่ะ ก็สามารถใช้ทำเป็นห้องนอนได้อีกด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะมีห้องใต้บันไดค่ะ สามารถใช้เก็บของได้พอประมาณเลยทีเดียว แล้วก็ห้องน้ำนะคะสำหรับชั้นล่างเนี่ยก็กว้างขวางค่ะ สามารถใช้อาบน้ำได้นะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทางด้านหลังโซนครัวค่ะ จะมีห้องเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเป็นโซนห้องครัวด้านหลังตัวบ้านนะคะ ก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าหรือว่าตู้เย็นได้ที่โซนนี้เลย และทางด้านหลังค่ะ มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการปูพื้นนะคะทำหลังคาค่ะ แล้วก็ทำเป็นการ built-in นะคะ ส่วนครัวเอาไว้ให้เล็กน้อย มีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ สำหรับห้องแรกที่พามาชมค่ะ จะเป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบสบายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ ได้ถึง หก ฟุตเลยค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มีกระจกบานใหญ่ให้หนึ่งบาน แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ความพิเศษของห้องนอนหลักเนี่ยก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ และอีกสองห้องค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ ด้านในห้องนะคะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่ให้หนึ่งบานค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรือว่าจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือห้องพระค่ะ บริเวณชั้นสองค่ะ จะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องนะคะ อยู่บริเวณกลางตัวบ้านให้สมาชิกภายในบ้านสามารถใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน RK Park รามอินทรา-ซาฟารี เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแจสกรีนวิลเลจคู้บอน ขับตรงไปบนถนนคู้บอน สามจุดห้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ คลิปนี้เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ